สวัสดีค่ะ สมเด็จพระราชินีคามิลลาเสด็จประพาสอินเดียเมื่อ 10 วันก่อนเพื่อพักผ่อนบำบัดแบบองค์รวม และเดินทางกลับด้วยเที่ยวบินของ BA ในวันศุกร์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม มีรายงานว่าเครื่องบินลำดังกล่าวได้รับความเสียหายจากการโจมตีของนก เป็นที่ทราบกันดีว่าราชินีคามิลลามีความกลัวอย่างมากในการเสด็จโดยเครื่องบิน มีอยู่ครั้งหนึ่งเคยนั่งบนชั้นบันไดของเครื่องบินไอพ่นด้วยความหวาดกลัว อย่างไรก็ตาม เครื่องบินโบอิง 777-200ER ของ British Airways ที่รับเสด็จสมเด็จพระราชินีจากบังกาลอร์ในอินเดียไปยังสนามบินลอนดอนฮีทโธรว์เมื่อวันศุกร์ได้ชนกับนกตัวหนึ่งก่อนเวลา 13 นาฬิกาขณะใกล้จะลงจอดตามรายงานของ Daily Mail มีรายงานว่าราชินีคามิลลาชันษา 75 ปี เดินทางไปอินเดียเพื่อรับการบำบัดแบบองค์รวมที่ศูนย์สุขภาพสุดหรู รูปถ่ายของเครื่องบินที่เผยแพร่บนทวิตเตอร์หลังจากลงจอดแสดงให้เห็นรอยบุบขนาดใหญ่ในกรวยจมูกของเครื่องบิน แม้ว่าสิ่งนี้อาจดูน่าประหลาดใจ แต่เครื่องบินเจ็ตไลเนอร์มักจะชนนกและไม่มีภัยคุกคามใดๆต่อเครื่องบิน สมเด็จพระราชินีคามิลลาทรงเปิดเผยต่อสาธารณชนถึงความกลัวในการบิน แต่ก็ไม่ปล่อยให้มันหยุดพระองค์จากการเดินทางไปทั่วโลก ตั้งแต่พระองค์เสกสมรสกับพระเจ้าชาลส์ที่ 3 เมื่อปี 2548 กล่าวกันว่าครั้งหนึ่ง พระองค์เคยนั่งบนชั้นบันไดของเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวขนาดเล็ก ในระหว่างการเยือนต่างประเทศ โดยปฏิเสธที่จะเข้าไปข้างในบนเครื่องบิน และมักจะเห็นพระองค์บีบพระหัตถ์ของกษัตริย์ชาลส์ที่ 3 ในขณะที่เครื่องบินกำลังบินขึ้น กษัตริย์ชาลส์ที่ 3 แม้จะเคยเป็นนักบินมาก่อน แต่ก็เห็นอกเห็นใจต่อความกลัวของราชินีคามิลลา และมีการรายงานว่าเคยได้ยินเสียงตะโกนของพระเจ้าชาลส์ที่ 3 ว่าที่รักได้โปรดอย่ากอดฉันไว้แน่น ตามรายงานของ The Mail จากข้อมูลของสำนักงานการบินพลเรือนระหว่างปี 2555 ถึงปี 2559 พบว่ามีนกที่ได้รับการยืนยันแล้ว 8,011 ครั้งในน่านฟ้าของสหราชอาณาจักร เชื่อกันว่าราชินีคามิลลาทรงหยุดพักในอินเดียในขณะที่กษัตริย์ชาลส์ที่ 3 ยังคงปฏิบัติหน้าที่ในราชวงศ์ต่อไป พระองค์ได้ไปเยี่ยมชมสถานที่พักผ่อนเพื่อสุขภาพแบบองค์รวมของซอกย่าในบังกาลออย่างน้อย 7 ครั้งตั้งแต่ปี 2010 ตามรายงานนี่เป็นการมาเยือนของสมเด็จพระราชินีเป็นการส่วนตัว และการเดินทางครั้งนี้ถือเป็นการทัวร์ต่างประเทศครั้งแรกของราชินีคามิลลานับตั้งแต่รับตำแหน่งใหม่ของพระองค์ แหล่งข่าวของตำรวจกล่าวว่ามีคำสั่งที่เข้มงวดที่จะไม่เผยแพร่การเดินทางของพระองค์ เนื่องจากเป็นการเยี่ยมส่วนตัว ไม่มีการนัดหมายโปรแกรม การมีส่วนร่วมสาธารณะ หรือการโต้ตอบระหว่างที่พระองค์เข้าพัก